มรดกคำผญาภาษาอีสาน ยังเว้าถึงเรื่องความคิดถึงและก็การรอคอยละเบ้อพี่น้อง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเอ้ย เพิ่นว่า เสียงแคนไค้ขานซอพิณพาทย์ บ่เท่าเสียงอุ่นเอื้อนจาต้านเว้านำใด ว่าอยากมีปีกคือนกยาง มีหางคือนกกี้ บินจากพุ้นมาพี้ หากินข้าวเฮือนฮ่วมพา บ่เห็นหน้าเห็นนาก็พออยู่ เห็นแต่สิ้นพาดฮั้ว พอปานได้นั่งนำพู้นแหล้ว ลุกย่างย้ายงมมืดยามดึก โงเงลุกแล่นตำตอต้อง ลืมโตลืมสติกุ้มหงายคืนสลบเหมือด คิดเห็นหน้าแจ่มเจ้าก็เลยเบื่อบ่าลง ไปคาน้ำผึ้งเหิงปานใดจั่งสิต่าว หรือไปคาน้ำอ้อยลืมจ้อยแม่นบ่มา สิบปีก็สิท่า ซาวพรรษาก็สิอยู่ คันบ่ได้คู่น้องบ่เอาซ้ำส่ำเมียซะแหล้ว เจ้าผู้พั้วดอกซ้อน ซอนดอกสะเลเต กกบ่เซปลายบ่เนิง สังมาให้คิดนำ คิดไปหลายนับมื้อยุ่ง มุ่งมาคือฮากไผ่ คิดไปหลายนับมื้อท้อ พอแล้วบ่คิดนำ คันเจ้าคิดฮอดอ้าย ให้แหงนเบิ่งดวงดาว สองตาเราสิพบกันอยู่เทิงฟ้า คันเจ้าได้กินข้าวให้ฝากไปนำกา คันเจ้าได้กินปลาให้ฝากไปนำแฮ้ง คันเจ้าได้กินซี้นแห้งให้ฝากไปนำลมซะแหล้วน้องเอ๋ยน้องเอ๋ย ฝนตกยังรู้เอื้อน นอนกลางคืนยังรู้ตื่น บาดห่าคิดฮอดเจ้าสังมาเอื้อน อิ่มบ่เป็นแท้น้อ คองคอยเจ้าคือเขียดจะนาคอยฝน คือคนจนคอยท่าสิรวย โอ้ย ย้านแต่ตายบ่ทันเห็นซ้ำ คองคอยเจ้าอยู่หัวนาบ่อนเก่า นกเขาขันกะแตแต้ กะแตแต้ กะแตแต้ แจนแวนฮ้องคิดนำแท้แหล้ว คองคอยเจ้าจนหมดเขตพรรษา ว่าสิสึกออกมาผัดว่าคากฐินทอด เบิดกฐินแล้วก็ยังเฉยอยู่คือเก่า สิให้คอยจนเฒ่า เซาแล้วบ่คอยเด้อ คองคอยเจ้าจนข้าวใหม่มาถึง คองคอยเหิงจนข้าวนาปลาแล้ว แนวนามอ้ายแนวซายตั๋วเก่ง น้องบ่คอยอีกแล้วเซาซ้ำบ่คิดนำว่าซั้นว่าซั้น คองคอยน้องปานนกเจ้าคอยปลา ปานนกกระทาคอยโคก ปานลูกฮวกคอยน้ำคอยท่าแต่ฝน คือคนจนคอยท่าสิรวย ย้านเจ้าป่วยตายบ่ทันเห็นจ้อย สอยวอยเอ้ย สอยวอยเอ้ย พี่น้อง นี่คือมรดกคำผญาภาษาอีสาน พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง